ดีค่ะ มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน ยายจีนสิพาชมภูงามพี่น้อง ยายจีนขี่รถผ่านเส้นภูหลวงพี่น้อง งามงามภูพุ่นนะ พุ่นนะ ภูสวยสวย พุ่นพุ่นพุ่น เส้นภูหลวงนี่แหละพี่น้อง ขี่รถผ่านก็เห็นวิวงามก็เลยจอดชม จอดชมวิว ว่าสิไปหาซื้อต้นไม้พี่น้อง หาซื้อดอกไม้ เห็นวิวสวยก็เลยจอด พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สวย ตำบลหนองงิ้ว ยินดีต้อนรับ วิวสวยสวย วิวงาม ผู้ใดบ่ทันได้เคยเห็นก็มาชมเด้อพี่น้องเด้อ พุ่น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  ตำบลหนองงิ้ว พุ่น พาลูกพาหลานมาเลาะหาซื้อต้นไม้ พุ่นน่ะ ภูหินกองพุ่นน่ะ ภูสวยสวยพี่น้องพุ่นน่ะ ผู้ใดว่าทันได้เคยมาเที่ยวก็มาซะเด้อพุ่นน่ะ ยายจีนมา ขี่รถผ่านมันสวยก็เลยถ่ายชมวิวให้เบิ่งพุ่น พาลูกพาหลานมารอสิไปหาซื้อดอกไม้พี่น้อง หาซื้อดอกไม้เพิ่นน่ะ แตงไทยก็มาเพิ่นน่ะ วิวสวยขนาด สวยขนาดภูหินกองพี่น้องเอ้ย